I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี โน พี Station นะฮะวันนี้ มา cast เกม Samurai Vengeance อะไรสักอย่างนะ blah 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 นะ ไม่มีเกมอะไรเล่นนะผม เรามา cast เกมอะไรเล็กๆกันบ้างนะฮะกดเข้าไปเลยครับอะไร normal แล้วกันนะ เล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย อะไรวะ move ซามูไรอะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ช่างแม่งกูเล่นเลยไม่สนใจนะ ไปเลย อ๋ออะ W A S D เดินนะครับ แล้วฟันกดตัวไหน อ๋อ ฟันคลิก อ่า คลิกซ้ายคลิกขวา อ๋อ นี่เองง่ายๆวิ่งเลย ไม่สนใจ ฟันแม่ง ฟันแม่ง เอาก็สัตว์ไอ้เหี้ยหัวล้าน หัวล้านนะไอ้เหี้ยจุกห้องอะ เอาเหรอมึง เอาว่าสัตว์ไอ้เหี้ยหัวล้านเหรอเอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะมึงร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงเหรอ พ่อมึงตายเหรอไอ้ควาย เอาว่าไอ้เหี้ย อือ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 โอ้ยเหี้ยทำไมเห็นไอ้เหี้ยฟันแม่งไอ้สัตว์ อืมอืมอืมมึงเล่นเหี้ยอะไรมึงฟันได้ท่าเดิมไงเนี่ย อืม เออไอ้เหี้ยก่อนอืมอืมทำไมมันโผล่มาอยู่ได้วะไอ้เหี้ย เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยไม่เคยเล่นไว้เหี้ยอืมอืม อืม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 ตายตายมึง หน้าสั่นฟันหน้าสั่นเลย นี่อะไรฟันได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะฮะ อ่า spacebar เป็นการกลิ้งนะอ๋อ อ๋อดึง อันแน่บินได้ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย อ่าไป อืม กิ้งกิ้งกิ้งเดอะแมทริก กิ้งกิ้งกิ้งเป็นเดอะแมทริก ไอ้เหี้ย อะไรมึงครับนี่กูกิ้งหลบเป็นไงล่ะสัตว์ ไอ้เหี้ย นี่กูกิ้งหลบเป็นไงล่ะสัตว์เออตัวตัวขาดครึ่งละมึง อืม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 โอ้ยเชี่ยพ่อมึง อืมอืมไปไป ไป อืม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 เป็น step ต้องเล่นเป็น step อ่า อ่าตัวขาด มันไม่มี ตัวไหนแล้วเหรอวะ อ๋อ ทำไงลองเล่นไปก่อน อืม อืมอืมอืม เอ้ยกิ้งหลบไปใส่ อืมอืมอืมตัวขาดอืมอืม อืมอืมอะไรมึงอะไรมึงแกะดำเหรอใส่เสื้อ เหมือนพวกไอ้เหี้ย ทางไหนไปนี้ก่อนแล้วกัน เหี้ยอะไรเนี่ยฮะอืมตาย เอาโง่ไอ้เหี้ยฟันเดียวตายห่า ควายแท้มึง อืม ดึงดึง อืมประตูเปิด เหี้ยสมัยนั้นมีกลไกอย่างนี้แล้ว ช่างแม่งไม่สนใจนะ อืมอืม อืมอืมอืม ตายสิว่ามึงไอ้เหี้ยอึดเหรอมึงอะฮะ อะไรโผล่มาไอ้เหี้ย อืมเออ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 หน้าสั่นหน้าสั่น อืมอืมอืมตบ ฟันฟัน อืมตัวขาดไปแล้วมึงไอ้โง่ อืม ได้แล้วไอ้เหี้ย แต่ของมึงน่ะอืมไปไป อืมเกมไอ้เหี้ยเกม เล่น เริ่มจะเรียนแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยหัวขาดหัวขาด อืมอืมอืมไป เออ triple kill อืม เฮ้ยมึงมาเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรสัตว์ อืม ตายทีเดียวมึงไอ้เหี้ยมึงตายยากเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหัวล้านไอ้หัวล้าน ไอ้เหี้ยมึงเป็นอาแปะไงวะไอ้สัตว์ อาแปะอาแปะอาแปะมึงอะอาแปะ อาแปะอาแปะ ฮะฮะเฮ้ยกล่องไปอะไรเหรอไม่รู้นะ ไม่รู้แล้วเนี่ยเออเออ อืมอืมโหดสัตว์ฮะอือหือ เกมที่อะไรโหดสัตว์เนี่ยโอ้โหโหดมากโหดเลยทีเดียวนะเนี่ย จะสัตว์ทีเดียว อืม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  อืมอืมเอาไปมึงเอาไอสัตว์ไอสัตว์อืมอืมทีมทีม นี่ชิงหลุดไปเดอะแมทริกจะว่าเออต้องไปสเต็ปแล้วต้องไปสเต็ปอ่า อ่าไอ้เหี้ยฟังอย่างนี้แม่งจะตาย อืม อืมอะไรเนี่ย ปีนอีกแล้วเหรอ ใช่ปะวะอ๋อหมุน ไป อืม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไอ้นี่คืออะไรเนี่ย อืมวิ่งหลบหลบอืมเหี้ย frame rate ตกอืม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 ไปนะไอ้โง่อืมอืมหัวออกหัวออกโอ้ยเชี่ยอืมอืมทำไมพวกนั้นมันโดนที่พวกคุณไม่เป็นไรเลยวะอืมอืมอืมหลบหลบไอ้เชี่ยทำไมกูโดนอยู่แล้ววะไอ้สัตว์โอ้โดนเหี้ยมากมายโอ้ยโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำไมมึงพวกมึงไม่โดนวะเอาเหี้ยโอ้เกมเหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์โอ้พอพอพอเลิกเลิก